จุดอิ่มตัวของการเปิดร้านค้าและรับเหมาแบบออฟไลน์ในยุคปัจจุบัน ธุรกิจออฟไลน์และรับเหมาที่พึ่งพาการรอให้ลูกค้าเข้ามาหาที่ร้านเพียงอย่างเดียว เผชิญกับความท้าทายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้น และพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ลูกค้าในวันนี้ต้องการความสะดวกสบาย และการเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ช่องทางออฟไลน์เพียงอย่างเดียว จึงไม่เพียงพอต่อการดึงดูดลูกค้าใหม่อีกต่อไป โดยสิ่งที่เราต้องเจอกับการทำธุรกิจแบบออฟไลน์ในปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสูงขึ้นในการทำธุรกิจออฟไลน์ และการรับเหมาที่พึ่งพาลูกค้าเข้ามาหาที่ร้าน ลูกค้าหลายคนต้องการสะดวกสบาย และเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย การรอการเข้าถึงลูกค้าจากช่องทางเดียว ไม่เพียงพออีกต่อไปการพึ่งพาเพียงการมีหน้าร้านออฟไลน์เริ่มไม่เพียงพอในการดึงดูดลูกค้าใหม่ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีอัตราการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 15-20%ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ในขณะที่ธุรกิจออฟไลน์กลับลดลงกว่า 5%ต่อปี และมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ตามข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และเมื่อดูพฤติกรรมการใช้จ่ายออนไลน์ของผู้บริโภคในปี 2023 ผู้บริโภคไทยมีการใช้จ่ายออนไลน์สูงขึ้นกว่า 50%ซึ่งเมื่อเทียบกับปี 2018 พบว่า 82%ของผู้บริโภค เลือกที่จะหาข้อมูลสินค้าออนไลน์ก่อนตัดสินใจซื้อ โดยเฉพาะกลุ่มอายุน้อยและวัยทำงาน 45%ของผู้บริโภคกล่าวว่า หากร้านค้ามีช่องทางออนไลน์ จะทำให้พวกเขาซื้อสินค้าบ่อยขึ้น ธุรกิจออฟไลน์ที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันสูงจากรายงานของสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ไทย พบว่าธุรกิจร้านค้าออฟไลน์ เช่น วัสดุก่อสร้างและรับเหมา มีจำนวนมาก และต้องแข่งกันในด้านราคา และการเข้าถึงลูกค้า 60%ของธุรกิจขนาดเล็กที่พึ่งพาการขายออฟไลน์ ต้องเผชิญกับการเติบโตที่จำกัด มีรายงานว่าธุรกิจรับเหมาแบบออฟไลน์กว่า 40%ประสบปัญหาการเข้าถึงลูกค้าใหม่ และต้องการช่องทางออนไลน์เสริม ตัวเลขสัดส่วนการลงทุนในการตลาดออนไลน์ในปี 2023 ธุรกิจต่างๆ ในประเทศไทยมีการลงทุนในโซเชียลมีเดียและการตลาดออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่า 30%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายในการโฆษณาออนไลน์สูงขึ้นถึง 25%แต่การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายลดลงถึง 15-20%เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอัลกอริทึม แนวโน้ม 5 ปี ธุรกิจที่ยังคงพึ่งพาช่องทางออฟไลน์อย่างเดียว มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับการเติบโตที่ช้าลง เฉลี่ยเพียง 2-3%ธุรกิจที่นำอีคอมเมิร์ซและการเชื่อมต่อ AI มาใช้ มีโอกาสเติบโตที่สูงขึ้นถึง 15-20%ต่อปี โดยเฉพาะในกลุ่มวัสดุก่อสร้างและรับเหมา การตลาดผ่าน Facebook และ TikTok ไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไปแม้จะมีโซเชียลมีเดีย แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงอัลกอริทึมใหม่ๆ ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ยากขึ้น เงินที่ใช้ไปกับการโปรโมทในช่องทางโซเชียลมีเดียเพิ่มขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับลดลง ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงและลูกค้าน้อยลง ความท้าทายในการหาลูกค้าและรักษาลูกค้าจากการตลาดออนไลน์ที่เข้าถึงยากขึ้นในปัจจุบัน ยุคของ AI และการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มกลาง AI และแพลตฟอร์มกลาง อนาคตของธุรกิจการค้าและการรับเหมา ด้วยการมาถึงของ AI ช่วยให้ค้นหาสินค้าและราคาได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาจากหลายเว็บไซต์ AI ช่วยให้การตลาดตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น พร้อมคาดการณ์ได้ตามข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า อัตราการเติบโตของธุรกิจการก่อสร้างออนไลน์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นใน 5 ปีข้างหน้า คาดการเติบโตที่ 15-20% ต่อปี Global X Sourcing คือใคร Global X Sourcing การเชื่อมต่อธุรกิจการก่อสร้างสู่อนาคต Global X Sourcing เป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้รับเหมาและผู้ใช้งานปลายทาง ในการค้นหาสินค้าก่อสร้างที่มีคุณภาพสูง โดยมีทั้งสินค้าและบริการครอบคลุมทุกด้านในอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่วัสดุพื้นฐานจนถึงสินค้านวัตกรรมใหม่ เรานำเสนอสินค้าจากแบรนด์ดัง และผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยราคาที่เข้าถึงได้ บริการเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นบริการที่ไม่ใช่แค่ขาย แต่คือบริการเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่ง Global X Sourcing จะให้บริการเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางในการค้นหาสินค้าดีๆ ราคาดี และมีบริการเสริมต่างๆ มีระบบที่ใช้ AI ช่วยค้นหาและเลือกสินค้าที่เหมาะสมที่สุดตามความต้องการของลูกค้า โดยเรามีการรับประกันคุณภาพและความน่าเชื่อถือในสินค้าและบริการที่เสนอ Hippo Pro Service เพื่อนแท้สำหรับผู้รับเหมา โดยบริการ Hippo Pro Service ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยผู้รับเหมาในการหาลูกค้าและส่งต่องานบริการ นอกจากนี้ยังช่วยลดภาระในการค้นหาสินค้า และทำให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่คุ้มค่า และสะดวกสบาย โดย Hippo Pro Service ยังเป็นแหล่งหาลูกค้าใหม่ และเป็นพันธมิตรในการสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับผู้รับเหมาทั่วประเทศ และด้วยบริการ Hippo Pro Service บวกกับการเป็นพันธมิตรทางการค้า เราจะช่วยหาสินค้าในราคาพิเศษสุด ทั้งยังช่วยเพิ่มรายได้ และกำไรให้กับผู้รับเหมาที่เป็นพันธมิตร สามารถนำสินค้าจากเราไปจำหน่ายต่อ หรือจะสร้างเครือข่ายในการเป็นตัวแทนจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้จากการขายสินค้าที่เรา sourcing มาให้ และยังรับงาน sub ต่องานจาก Hippo Pro Service ที่มีทีมวางสเปค และทีมขายโครงการในการช่วยขยายฐานลูกค้าให้อย่างต่อเนื่อง AI และแพลตฟอร์มที่ให้มากกว่าความสะดวกสบาย ด้วย Global X Sourcing AI ช่วยค้นหาสินค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ประหยัดเวลาในการค้นหาข้อมูล Global X Sourcing AI ช่วยแนะนำสินค้าที่เหมาะสม และวิเคราะห์ CCC Cash Conversion Cycle หรือ Cash Flow เพื่อช่วยบริหารสภาพคล่องทางการเงินเน้นความสะดวกสบาย ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย ค้นหาง่าย ได้สินค้าเร็ว พร้อมบริการช่วยเหลือครบวงจร ทำไมต้องเลือก Global X Sourcing ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในวงการ sourcing ที่เชื่อถือได้ โดยบริษัท Global X Sourcing จำกัด มีประสบการณ์ในธุรกิจนำเข้าและ sourcing อย่างยาวนาน และเรายังเชี่ยวชาญการคัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพจากหลากหลายแบรนด์ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมพันธมิตรทางการค้าที่หลากหลาย และยังรับประกันคุณภาพสินค้า หาสินค้าได้ในราคาที่ถูกกว่า และบริการด้วยประสบการณ์ และความน่าเชื่อถือกว่า 30 ปีในวงการวัสดุก่อสร้าง นอกจากนี้ภายใต้ Global X Sourcing ยังมีอีกหนึ่งบริการคือ Hippo Pro Service ซึ่งรับติดตั้งระบบกันซึม และซ่อมโครงสร้างที่ได้มาตรฐานจากซิก้าประเทศไทย และยังมีพันธมิตรในการรับงานทาสีอาคาร งานทาสีโรงงานอุตสาหกรรม งานระบบพื้น และงานติดตั้งพื้นแกรนิโต พื้น SPC ลูกค้าและพันธมิตรที่แข็งแกร่งจากหลากหลายแบรนด์สินค้าที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับเรา กลุ่มสินค้าหลักที่ Global X Sourcing จัดจำหน่ายประกอบด้วย 1. วัสดุก่อสร้างพื้นฐาน 2. วัสดุโครงสร้างตกแต่งภายใน 3. วัสดุตกแต่ง ฉนวนกันความร้อนและกันเสียง กระเบื้องปูพื้น แกรนิโต ไม้พื้น กระเบื้องเซรามิก 4. สีทาบ้าน สีอุตสาหกรรม สีสเปรย์สีพ่นอุตสาหกรรม และทินเนอร์ 5. อุปกรณ์ประปา และสุขภัณฑ์ 6. วัสดุกันซึม และเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง 7. อุปกรณ์ไฟฟ้า และแสงสว่าง 8. เครื่องมือช่าง และอุปกรณ์ safety 9. สินค้านวัตกรรม และเทคโนโลยีก่อสร้าง เช่น วัสดุที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการใช้พลังงาน วัสดุที่มีความยั่งยืน Global X Sourcing มุ่งสู่อนาคตใหม่ของอุตสาหกรรมก่อสร้าง ด้วยบริการครบวงจร สินค้าคุณภาพ และเทคโนโลยี AI ที่ทันสมัย เราพร้อมเป็นแหล่งรวมสินค้าก่อสร้าง และบริการที่เข้ากับตลาดยุคดิจิทัล ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางใหม่ของการพัฒนาและสร้างสรรค์ในวงการก่อสร้าง ให้เราเป็นเพื่อนและพันธมิตรที่จะก้าวไปด้วยกัน